สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินเข้าไม่ขาดสาย ท่านจะเกิดลัคนาราศีธนู เปิดดวงประจำเดือนตุลาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนตุลาคมสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีธนูถือว่าหนักสักหน่อยนะคะ มีภาระด้านหน้าที่การงานจากความมุ่งมั่นทำให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนดวงการเงินมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น งานที่ทุ่มเททำจะทำรายได้ให้อย่างต่อเนื่องค่ะ ให้ระลึกเอาไว้เสมอว่าจะทำงานอะไรก็ตาม จะต้องถูกต้องแล้วก็มีคุณธรรม ไม่อย่างนั้นอาจเกิดความเดือดร้อนด้านกฎหมายขึ้นมาได้ด้วยนะคะ การงานธุรกิจมั่นคง ช่วงนี้มีภาระมาก แต่เราก็มีความเด็ดขาด สู้ ลุยได้ มีปัญญาดี ให้ระวังคำพูดค่ะ ดวงหญิงจะได้รับอำนาจในการสั่งการ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้ามีความขัดแย้ง ให้มุ่งทำงานเราให้ดี มากกว่าจะไปเสียเวลาต่อกรกัน บางคนพบเจ้านายที่เข้มงวดด้วยนะคะ การเงินดีค่ะ มีเงินเข้ามาไม่ขาด รายได้ดี ได้เพิ่มเงินเดือน เพิ่มรายได้ ยิ่งติดต่อพบปะคนก็ยิ่งมีรายได้มาก งานที่ทุ่มเททำจะทำให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง เหมาะกับการวางแผนการเงินยาวไปในอนาคตนะคะ ใครโสดอยู่มีโอกาสพบรัก ถ้าเลิกรักเก่าก็จะพบรักใหม่ ช่วงนี้ความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะจบหรือจะแก้ไขให้ดีขึ้นได้ ควรรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร จะทำให้มีความสุขยิ่งขึ้น ใครมีคู่ บางคู่ห่างกัน เพราะฝ่ายหนึ่งเดินทาง ให้ระวังสุขภาพคนในครอบครัว มีโอกาสป่วย ปัญหาเก่าจะจบลง หรือว่าครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลง เช่นย้ายบ้านนะคะ สุขภาพแข็งแรงเบิกบาน ระวังร้อนในแล้วก็ความดันค่ะ ให้พึงระลึกเอาไว้เสมอว่าจะกระทำการอะไรก็ตามจะต้องถูกต้องแล้วก็มีคุณธรรมนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจเกิดความเดือดร้อนด้านกฎหมายขึ้นมาได้ด้วยค่ะ ส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงชะตาเพื่อให้แคล้วคลาดจากปัญหาและความเดือดร้อน ให้ไปไหว้สักการะขอพรจากเจ้าพ่อศาลหลักเมืองที่อาศัยอยู่นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนตุลาคมสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ